ไปกางเต็นท์ริมน้ำแบบนี้ ไปก่อไฟด้วยแท่งแมกนีเซียม ไปดูหนังกลางแปลงแบบนี้ ไปชงกาแฟริมน้ำ ไปสับไม้ฟืนเพื่อมาทำเชื้อไฟ ไปพักผ่อนเล่นน้ำ ไปหาต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิง ไปย้อนวัยชีวิตในวัยเด็ก ไปสับไม้ไผ่เพื่อไปทำข้าวหลาม และทั้งหมดนี้นะครับก็คือทุ่งหราแลนด์ตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ฝนมา
สวัสดีคนดีสวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ครับขอนำเสนอครับทุ่งหราแลนด์นะครับที่อยู่ในตำบลสองแพรกอำเภอเมืองจังหวัดพังงาครับ ครั้งนี้ครับก็เป็นครั้งที่2ของพวกเรานะครับที่ได้ไปกันเลยครับ และตรงนี้นะครับก็เป็นทางเลี้ยวขึ้นไปยังทุ่งหราแลนด์นะครับที่อยู่ก่อนจะถึงน้ำตกตนปริวัติและในทริปนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับชาวบ้านนะครับพี่ตั้มนะครับพี่ไก่นะครับที่นำรถยนต์นะครับลงไปรับเรามาจากด้านล่างนะครับ
หมามันไม่ชอบน้ำแต่มันก็สู้
และนี่ครับพระเอกของในทริปนี้นะครับรถตู้โดเรมอนนะครับมีทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวหรืออุปกรณ์ไฟฟ้า และแล้วครับก็มาดูนะครับกิจกรรมแรกนะครับของน้องแพรวากับพ่อโนนะครับการจุดไฟนะครับโดยแท่งแมกนีเซียมครับมาลุ้นกันนะครับว่าจะติดไหม
โอ้ยไฟแช็กก็มี
พวกเรารอดแล้วครับทริปนี้ครับไฟติดแล้วครับ นี่ครับโจโฉของพวกเรานะครับกำลังสับไม้ฟืนนะครับนำไปใส่เชื้อไฟครับ หลังจากนั้นนะครับก็ช่วยกันกางทาร์ปนะครับเพื่อกันฝนนะครับหรือกันน้ำค้างในยามค่ำคืนนะครับเพราะว่าอากาศนะครับค่อนข้างที่จะชื้นนะครับบนทุ่งหราแลนด์ ในส่วนของฝั่งตรงกันข้ามนะครับที่เป็นต้นปาล์มฝั่งโน้นนะครับโดยที่มีน้องอัดและก็น้องโมครับก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับ และก็ต้องนะครับขอบคุณพี่ไก่นะครับแล้วก็เพื่อนของพี่ไก่ครับที่นำไม้ฟืนมาก่อไฟให้เรานะครับในทริปนี้ ก็หลังจากครับที่กางทาร์ปกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยครับก็ได้เวลาครับของอาหารเมื่อเย็นครับนำทีมโดยพี่ปุ๊นะครับแล้วก็พี่ไทยครับกำลังยืนปรุงอาหารกันเลยนะครับ ส่วนพี่ปูครับก็ทอดปลานะครับหลังรถตู้คันนู้นนะครับ และนี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับของทริปนะครับ2 คืน 3 วันนะครับณทุ่งหราแลนด์ครับ และในทริปนี้นะครับเราก็นำนะครับเครื่องโปรเจคเตอร์แล้วก็จอโปรเจคเตอร์นะครับนำมานะครับให้ชาวบ้านนะครับได้ดูด้วยนะครับ และก็ได้เวลาครับอาหารมื้อค่ำนะครับของค่ำคืนแรกของทริปนะครับ มาครับทุกคนครับมาทานข้าวกันนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็จะเป็นปลาทอดนะครับเมนูนะครับในค่ำคืนนี้ นี่ครับพี่ซิงครับแกบอกว่าแกหิวครับแกไม่รอแล้วนะครับขอกินก่อนแล้วนะครับ ก็มาถึงครับเช้าวันที่2ของทริปนะครับเมื่อคืนครับหลังจากที่ฝนตกเบาๆนะครับตื่นเช้ามาครับอากาศสดชื่นมาก และนี่ครับ น้องเฟรมกับน้องแพรวาครับตื่นเช้ามาครับก็จัดการเล่นน้ำเลยนะครับ ส่วนคนนี้นะครับก็เป็นมาดามโมนะครับทริปนี้ครับขอติดทริปมาด้วยนะครับเพื่อจะทำคอนเทนต์ลงโซเชียลนะครับ ส่วนน้องแพรวากับน้องเฟรมครับก็ยังเล่นน้ำไม่เลิกเลยนะครับ นี่ครับมาดามโมครับกำลังตกแต่ง prop นะครับ อาหารมื้อเช้าครับของวันที่2ครับเราก็รับประทานกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินป่ากันนะครับ ในทริปนี้ครับเราจะไปน้ำตกด้วยนะครับ และน้ำตกที่ว่านะครับ ชาวบ้านนะครับก็เรียกว่าน้ำตกหินสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันจากแคมป์ของเรานะครับ ระยะเวลานะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ สำหรับเส้นทางนะครับ เดินไปยังน้ำตกนะครับ ก็จะเดินผ่านริมภูเขานะครับ เป็นป่าแบบนี้ไปนะครับ เส้นทางก็ไม่ได้มีความยากลำบากอะไรนะครับ แต่ก็ระวังทากด้วยนะครับ เพราะว่าระหว่างทางครับมีทากอยู่ด้วยนะครับ และนี่ครับก็เป็นเส้นทางบางส่วนนะครับ ที่ถ่ายมาให้ดูนะครับ ก็เป็นทางแบบนี้ครับ ก็ไม่ได้รกอะไรมากมายนะครับ แต่ก็รองเท้าครับคนเป็นรองเท้าผ้าใบครับกางเกงขายาวดี หลังจากใช้เวลาเดินนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ก็มาถึงนะครับ ตัวน้ำตกหินสีชมพูนะครับ แทบจะไม่น่าเชื่อครับว่าบนเขาแบบนี้ครับ ก็มีน้ำตกแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็ในช่วงที่เราไปกันนะครับ ก็เดือนพฤษภาคมนะครับ น้ำก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอดีเลยนะครับ ให้เราได้เล่นนะครับ และนี่ครับก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เวลาเรามาแคมป์ครับทำให้เรานะครับ นึกย้อนไปในถึงวัยเด็กนะครับ ยิงปางหนูนะครับ หรือว่ายิงหนังสติ๊กนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ ก็คือการขึ้นไปเก็บนะครับ ต้นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับนำทีมโดยพี่ไทยครับ และกิจกรรมต่อมานะครับ ก็คือการตัดไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ตรงนี้ครับ ก็ได้ทำการขอเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับไม้ไผ่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะนำไปทำข้าวหลามกันนะครับ นำทีมตัดโดยนะครับ โจโฉนะครับ และนี่ครับก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนคืนที่2ครับ เราก็ทำการฉายหนังให้ชาวบ้านดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศนะครับ การดูหนังกลางแปลงริมน้ำแบบนี้ครับ บนเขาฟินมากเลยนะครับ และนี่ครับน้องโฟกัสนะครับ เด็กน้อยชาวแคมป์ของเรานะครับ อยู่บ้านครับร้องครับ พอมาแคมป์ครับไม่ร้องเลยนะครับ และก็เดินทางมาถึงนะครับ เช้าวันที่3ของทริปครับ เรามาชงกาแฟกันริมน้ำแบบนี้ครับ ชงโดยพี่ไทยนะครับ ในส่วนของโจโฉครับก็ยังสับไม้ไม่เลิกเลยนะครับ และก่อนกลับนะครับ ก็ฝนนะครับ ได้เทลงมานะครับ เหมือนกันแกล้งเราก่อนกลับเลยนะครับ และนี่ครับก็เป็นน้องๆจากคลองยันแคมปิ้งครับอำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ น้องๆครับสนุกสนานกันมากเลยนะครับ ในทริปนี้นำทีมมาโดยพี่ต้นนะครับ และนี่ครับเพื่อคอนเทนต์นะครับเตาแก๊สมีครับไม่ใช้ครับ ใช้ไม้ฟืนแบบนี้ครับ และนี่ครับก็เป็นนะครับ กระบอกข้าวหลามนะครับที่ตัดโดยพี่นุครับ แล้วก็ใช้ข้าวโดยพี่ปุ๊นะครับ ก็จุดนะครับที่เราไปพักผ่อนแคมปิ้งนะครับ บนทุ่งหราแลนด์ครับก็คือหน้าบ้านของโกลัดนะครับ ซึ่งโกลัดครับก็มีบ้านอยู่บนทุ่งหราแลนด์ ซึ่งการที่จะขึ้นไปนะครับ จะต้องติดต่อชาวบ้านก่อนนะครับ และเส้นทางครับจะต้องเป็นรถโฟร์วีลเท่านั้นครับและนอกจากนะครับเป็นรถโฟร์วีลนะครับ จะต้องมีความชำนาญทางเป็นอย่างมากเลยนะครับ สำหรับบนทุ่งหราแลนด์นะครับ ก็ไม่มีสัญญาณมือถือครับ มีห้องน้ำนะครับ ที่สะดวกสบายครับ มีลานหญ้าแบบนี้ครับ มีสะพานตรงนี้ให้ได้ถ่ายรูปด้วยนะครับ และสุดท้ายนี้ครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และทริปหน้าครับเราจะไปเที่ยวกางเต็นท์ที่ไหนนะครับก็ติดตามชมกันด้วยนะครับ
สวยสวยอันนี้สวย
สำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ถ่ายตั้ง10 ทีหนที่เหลือไม่โดนสักทีหนนี้แหละที่โดน